ขอต้อนรับคณะกรรมการตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ตามจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
โรงเรียนบ้านถิ่น ก่อตั้งเมื่อวันที่ 21 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2500 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู มีขนาดพื้นที่ 9 ไร่ 93 ตารางวา ให้บริการด้านการจัดการศึกษา 6 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านถิ่น บ้านโนนคูน บ้านกุดกวางสร้อย บ้านหนองเล้าข้าว บ้านนิคมโคกม่วงศรีสมพร และบ้านดงบาก ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากร ปีการศึกษา 2564 ปัจจุบันมีนายคำพุสักขวา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถิ่น
โดยมีผู้ช่วยผู้อำนวยการหนึ่งท่าน คือนายทวีวัฒน์ แก้วลือชัย
แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 งาน คือ กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานบุคลากร กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป และกลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ
มีข้าราชการครู 10 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน รวมข้าราชการครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 14 คน
ปรัชญาโรงเรียน พลังสังคัสสะ สามัคคี ความพร้อมเพรียงเป็นกำลังของหมู่คณะ คำขวัญประจำโรงเรียน นักเรียนเบิกบาน วิชาการดี มีคุณธรรม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ส่งผลกระทบต่อระบบการศึกษา ทำให้สถานศึกษา ครู นักเรียน ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ แต่มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอน เป็นแบบ on hand และออนไลน์ เพื่อให้สอดคล้องกับความปลอดภัยของพื้นที่ เน้นเฉพาะวิชากลุ่มสาระหลัก นอกจากนี้ โรงเรียนได้ขับเคลื่อนการศึกษา และดำเนินงานตามจุดเน้นคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2564 ดังต่อไปนี้ จุดเน้นที่ 1 นักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น อ่านออกเขียนได้ และคิดคำนวณเป็น
อยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา นี่อยู่
จุดเน้นที่ 2 นักเรียนปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัยทั้งสี่ด้าน จุดเน้นที่ 3 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย จุดเน้นที่ 4 จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีความสามารถในการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน จุดเน้นที่ 5 การใช้ DLTV และ DLIT ในการจัดการเรียนการสอน จุดเน้นที่
Okay, thank you, Peerapat.
6 นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษ
Peerapat, what are you doing now?
เพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน
I study English.
Okay, you are studying English. Okay, and now
Ayaka Enoguchi.
today.
My nickname is Ayaka. I am 11 years old. I am in grade 5 at Bantin School. I like to study English. Thank you.
จุดเน้นที่ 7 การประกันโอกาสทางการศึกษา เด็กด้อยโอกาส เด็กออกกลางคัน และเด็กพิเศษ จุดเน้นที่ 8 โรงเรียนมีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จุดเน้นที่ 9 โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ
ติปาตา เว ระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จุดเน้นที่ 10 การบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน จุดเน้นที่ 11 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นที่ 12 โรงเรียนน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ จุดเน้นที่ 13 โรงเรียนจัดการเรียนการสอน ลูกเสือเนตรนารี หรือยุวกาชาดมีคุณภาพ จุดเน้นที่ 14 โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด จุดเน้นที่ 15 โรงเรียนจัดการเรียนการสอน Active Learning STEM ศึกษา พิซซ่า วิทยาการคำนวณอย่างมีคุณภาพ
แอปพลิเคชันที่ใช้ในการสอน 1. Live Worksheet www Live Worksheet เพื่อสร้างใบงานและก็ใบความรู้ให้กับนักเรียน 2. YouTube นำคลิปวิดีโอจาก YouTube มาแทรกเสริมในใบงานและใบความรู้ใน Live Worksheet 3. Facebook ใช้ Facebook ในการติดต่อสื่อสารกับนักเรียน 4. Google Sheet ใช้สร้างแบบบันทึกความก้าวหน้าให้นักเรียนได้ตรวจสอบด้วยตนเอง 5. Google Form ใช้ทำแบบฝึกหัดและก็ข้อสอบ
โรงเรียนบ้านถิ่น เป็นองค์กรที่ให้บริการด้านการศึกษา มีความพร้อมในด้านบุคลากร ด้านอาคารสถานที่ และด้านสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นในทุกๆปี เราพร้อมที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนที่มีคุณภาพต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ